สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ
นี่บ่
แผ่นที่สองแล้วนะคะ
เอาแนวแทกบ่
หูมันน่ะดิ
โอ้ยข่อยอาศัยตาข่อยแทกคือ
ทั้งหมดสิบเอ็ดแผ่นบ่
สิบสองเป็นบอก
กินนี่
สิบเอ็ดหรือสิบสองเนี่ยประมาณนี้แหละ
สายตาข่อยคมคือตาเดียวนี่
สิบเอ็ดแผ่นจ้ะ
คมกิ๊บคือตาเดียวนี่
ได้แล้ว มาเอา
แผ่นที่สาม
เป็นที่สามแล้วไป
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยว
เอา
อย่ากดดันอย่ากดดัน
ขึ้นมา
คือว่าเดียว
กดดันนี่คนมาไกลอย่างเด้อ
สงสัยหมดไส้หมดพุงและน้ำหนึ่ง หนึ่งสองลง
หนึ่งสองสาม
อาตมาไม่กินแล้วโยมเอ้ย นี่หน้าผากอาตมานี่
หนึ่งสอง
อึ๊บ
สามโอ้
เอ้
เร็ว
ย
แน่นอนแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
บสวัสดิ์ใส่หน้าผากคือที่บ่ฮอด
โทรศัพท์
อ่าอย่าเพิ่ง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 ยกแผ่นกันเขาจะว่าเอา
โอ้คือหัวจะเมื่อวานนะผูก ผูก
คืออย่าง
มันห้อง
ติดไปเลย
ตัวเด้อแยนแต่ก็ยังเกินไปหัว เขาก็บอกแล้วผูกเชือก ผูกที่แล้วผูกที่นี่ ว่าจะขนาดแล้วเมื่อวานนี้ ไม่ได้ผูกเสา
มาจะคือนั่งร้านแล้วก็ได้เขาจะยกมาก็ได้
มันบาดมือเลยวะนี่
บ่
จะมาขึ้นนั่งร้านมีให้เขายกข้างในหัวมันน่ะ
บ่ลากซอยเขาเจ้าซื้อ
เอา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 โอ้สุภาพบุรุษ
มันจะใช่สื่อ
เมนเพิ่นมามาซอยลาก
อันนั้นคือ
แป๊บนึงแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ
ส่วนอยู่เด้อ
บอกให้มันได้เช้าบอก
อืม อ่า
เอาขึ้นนั่งร้านมากัน เอาเด้ออย่าปล่อยเด้อมันน่ะตรงกลางอย่าปล่อยเด้อ
จับตรงกลางไว้จับตรงกลางไว้
ไปลากไปก่อน
เอาเด้อ
เออ
ลากไปก่อน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ตรงกลางไว้ก่อนข้างล่างข้างล่างยังไม่ต้องยก
คู่คู่ เราเป็นคู่เราเป็นคู่เออ
เย็นเย็นเด้อ
ข้างล่างต้องยกข้าบินมา
คู่สูงกับคู่สั้น
ข้างหลังไม่ต้องยกจ้า
ตามหน้าบัดนี้
ไป
เลย
แจ๋วแจ๋วลุงเสือปล่อยแล้วนะลุงเสือ
จับ จับ
โอ้ย
ปล่อย
โอ้คือสีมืดมืด ฟ้าคือสีแหล่แหล่ สิบสามแผ่น
เดี๋ยวไปนี่ก่อนเดี๋ยว
มันไหลลงมา
ก่อนเด้อ
ไหลลงมาแล้ว ดึงขึ้นไป
ฮะ
ขึ้นไป มันไหลลงมาเออ พอพอ
ลุงเสือดันไว้ แผ่นที่สามแล้ว <laughs> สะออนหมากระโดนอีกแล้ว
ดู เต่าเฮ้ย
บ่ได้เลยติ
โอ้ได้ไปได้ได้ได้
เด้ได้อยู่เด้
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้สามแผ่นแล้วนะคะ ขึ้นไปด้านบน แผ่นก็ให้กำลังใจนะ ปาด ปาร้องมาแล้วพี่น้อง
แดดออกฟ้าห้องบานนี้
โอ้โหย
มุงหลังคา
ลุงช่างจะมุงทันฝนตกไหมเนี่ย
รอบ
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มุงหลังคาแล้วฝนตกได้บ่า
ลองหลังคาใหม่เนาะ
โอ้โห
ล่างขี้ฝุ่นหลังคาใหม่
ล้างให้ฝุ่นหลังคาไหม
อืม
จะให้มันขี้ฝุ่นติดไหมที่หลัง
แมน
ฟังฟังฟัง
มุงแล้วก็ต้องล่างซะก่อน
ฝนสิตกแล้วลูกฝนสิตกแล้ว ภาษา ฝนสิตกแล้วบ่ต้อง
โอ้มันมืดมาแต่ทางผู้ทางหลังทางผู้
ไม่ใช่ฝนแน่นอนเหรอ
เอ
อย่าฝนมาตกข้ามหลังคา
อย่าน
ดึงออกมาหักเข้า โอ้ย
แต่พอได้ลูกเสือขยับ
ผมก็จะอยู่ใส่ดอกบาน
ฮะผู้
ทีมงานเราพร้อมฮะ
เอาหุ้นน้ำเขาพ่อแพทย์อยู่
พร้อมยก
ย่าอาชีพบ่ท่านได้ยกน้ำมูอยู่เด้อ
แมนแมนแมน ยาชิรอยกฮะ
ข้างรถโทรศัพท์ ไอ้ผู้
แล้วล่ะบ่
อันนั้นเจ้าพ่อยน้ำเขา
บ่
ไอ้ผู้มันบอกว่าเขาอยากได้ลื่นดอกว่าสีฟ้ามายก
ลุงเสือบ่ลงก็ได้มั้งซุมพลอยหลายคนเลย
สีฟ้ามายก ย่าเขาว่า
ช่วงที่ได้ยันนะ
บ่มีส่วนรวม
จะให้ฮักบ่ฮักดอก
ก็เลยวิ่งมา
ข้อยขึ้นไปซื้อก็บ่มีประโยชน์เด้ล่ะ
อืม
ข้อยบ่ได้หยังเทื่อซุเจ้าสู้มีแต่ข้อยสิคิดไปพู้นซ้ำ
ครับเป็นยัง อันนี้ เป็นห่วงสว
เหรอ
ต้องมาช่วยก่อนแล้วจะจะขึ้นไป
เพราะว่ามันขึ้นไปแล้วมันก็ มีแต่สุกขึ้นอย่างเดียวนะ ขึ้นไปโยกให้มันอันนั้นสังกะสีซื่อให้มันถึงขาม
ทำไมฮะห้องย้ายนางร้านมาอีบลุงเสือนี่
จ้า
บ่
บอบอเอาอันเดียวอันเดียวค่ะ
หัวหน้าก่อน แผ่นหน้าก่อน
อืม สักเป็นนะคุณเด็ก สาม สามเลย
ทีมงานรอยกทุกคน ทุกคนทุกคนคนที่พักเหมือนว่า
แค่นี้ยาชีเลย ก็ขนาดนี้
ว่ายืนทาตากแดดอยู่บ่
แค่นี้ยาชีเลยคนเดียว เอายาที่เราหาวก็เราพนันได้ยกน้ำมู
เจ้าสิ เจ้าสิเงินเดี๋ยวว่าเขายกคนเดียว
เป็นยังเนาะก็จะยกผู้เดียวกับผู้ลาไปพอกันอยู่โรงพยาบาล เออ
ไปบอกกันที่โรงพยาบาลสิ
โอ
ว้าว
้ฟ้าห้องมืออยู่บ้าน
พี่
อะไรอีก
เอาแบตมาเปลี่ยนให้แน่แบตแบตซับ
แบท แบทซาบแบทเบิร์ด
อยู่สิเลย
แต่ชาอยู่ใส่
เวลา
ไอ้
เหลือง
อยู่เฮือน
เหลืองคุณ
อยู่ปั๊ม
ไอ้หมวกเหลืองอยู่ไส
เขานายหมวกเหลือง เจ้าหมวกบัวเหลืองพ่ออย่าขึ้นไปใกล้
เจ้าบลู
สวัสดี เอฟ ซี ช่องโมโดมชาแนลนะคะ คลิปต่อไป
อยู่ดาก
ติดตามชม นะ
ให้มึงเว่าให้มึงเฮ็ดให้มึงเฮ็ด
กระโดนว่ะ ฮะ
ยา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 
เอา
ขนาดยืนถ่ายคลิปอยู่โทรศัพท์ลวกมึง
แม่น
หอดมานี่ได้
หอนเพิง
อุ๊ย
ชาร์จแบต ชาร์จแบตอันอันหยังก็สว่าน
อย่าไปเลยอย่าไป
เบ็ดเอ่อเอ่อที่ยิง
อย่าดังตับอยู่บ่
อืม
สกรู
แดดสว่างมันได้สาด
เออ
อืม
เครื่องเครื่องมือ
ปลั๊กไฟช่วงนี้ดิ
มันเอาหื้นแล้วว่าจะได้แล้วว่าจะนี่นะ
ใช่
ไฟได้แล้วว่าจะได้
ขึ้นแล้ว บ่ขึ้นเขาสิยิงได้บ่
มา
บ่
ได้ได้ นะ
ไป ไป
ไปเลยเรา
แผ่นซีกำลังจะขึ้นแล้วพี่น้อง
เข้าไปเข้าไปกันมาดิ
ว่าเตี้ยลงบ่พอ
อย่ามาทางพี่
มือ อยู่ไสกู้กู้กู้
อย่ามาฟังพี่
อ่ะปุ๊บมาทางนี้โอ้ฟังคุณก่อน อ่ะยาคิดมาทางนี้
กับแอนน่ะ
อ่า เอา ด้านด้าน ด้านหลัง ร้อยเลยเด้อ
เดี๋ยวจับไว้จับไว้
ห่อแล้วบ
มามาลุงเยี่ยมเจ้าหอดแล้ว
รักยังวะ มืดมาแต่พุ่นแหละ
อืมฮันเดฮันเดมันเป็นสายลม
เออ
มามาบ้านบางเยี่ยมหอดแล้วฝนตกแล้วโห เป็นสายลม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระนุด้วยนะคะ
เรามาลุ้นกันนะคะว่า ลุงช่างและทีมงาน จะสามารถพิชิต
ค่ะก็รอลุ้นกันนะคะ ว่าจะเสร็จทันฝนไหม
ฝนได้หรือ
นะคะ
ว่า
ตอน
ไม่
เห็นสายฝนมาแล้ว
นี้ฟ้าห้องบึ้มบึ้มนะคะ ท้องฟ้ามืดมาแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าว
แน่ก็คือบ่เอิญสะ
<laughs> ลุงเสือ
นั่น
ยกผู้เดียวแล้วพี่